สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับพี่เอกในเกม Bee Simulator นะครับ ตอนนี้น้องฟิงพามาเล่นนะ ติดค้างกันไว้หลายวันนะครับ สำหรับครั้งที่แล้วนะครับ พี่เอกไปถึงหมู่บ้านหิมะเนาะ ซึ่งภารกิจในการที่เราจะต้องเก็บน้ำหวานนะครับ เพื่อทำการ ไปเปิดประตูแต่ละด่าน แล้วก็ สามารถที่จะผ่านไปยังแบบต่อไปได้นั่นเอง วันนี้พี่เอกจะมาเก็บนะครับ ให้ได้เงิน 50K แล้วก็ผ่านไปจากประตูนี้นะครับ จำไม่ได้แล้วว่าเล่นไปครั้งที่แล้วทำยังไงนะครับ แต่รู้สึกว่าจะต้องบินไปแล้วก็ไปเก็บน้ำหวานที่ดอกไม้แล้วก็นำมาขายตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดตัวเองด้วย แต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปรับ quest ก่อนนะครับ เพราะว่าการรับ quest จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีเงินเก็บได้มากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราไปรับ quest จาก quester นะครับ ซึ่งใน map ของหิมะนี่เองก็จะเป็นตัวเพนกวินนะครับ ซึ่งกระโดดอยู่ด้านล่างนะครับพอรับ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเก็บดอกไม้ตามจำนวนนั่นเอง จากนั้นก็ เอามาขายนะครับ เสร็จแล้วก็อัปเกรดตัวเองนะครับ ทำไมถึงต้องอัปเกรดตัวเองพี่เอกจะเน้นอัปเกรดไปที่กระเป๋าเก็บนะครับ กับ strength คู่กันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากระเป๋าเก็บนะครับ จะทำให้เราเก็บได้เยอะขึ้นนะครับ นี่พอเรารับ quest เสร็จเราก็จะได้ quest ตรงนี้ รวมทั้ง quest รายวันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับ quest กันก่อนดีกว่า โอเค เดี๋ยวพี่เอกรับ quest ที่เพนกวินก่อนนะครับ อ๋อ ขึ้นอย่างนี้แสดงว่าอะไร แสดงว่า quest เนี่ยพี่เอกเพิ่งทำเสร็จไปนะครับ แล้วก็รับเสร็จไปเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเอาตัวนี้แทนละกันนะครับ ก็วนไปใช้ตัวอื่นได้นะครับ ถึงจะได้น้อยแต่ว่าก็ได้นะ <laughs> สาเหตุที่พี่เอกรับ quest แล้วก็ทำได้เร็วเพราะว่าตอนนี้น้องฟิงเขามาช่วยพี่เอกตีดอกไม้นะครับจำนวนดอกไม้จะนับจากดอกไม้ที่เราเป็นคนตีแล้วก็แตกนี่แบบนี้นะครับ ถ้าเต็มมันก็จะกระจายแบบนี้เนาะ เราก็ต้องรีบเอาเกสรมาขายนั่นเองนะครับ ตอนนี้พี่เอกได้ quest อะไรมั่งเนี่ย quest Set Toy Power แล้วก็ Daily Quest ด้วยนะครับ คือ quest รายวัน ตอนนี้มีตังค์ได้ 37 แล้วนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนนะครับ เราจะสามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เก็บ quest ได้เร็วมากๆนะครับ ถ้าเราไม่เล่น quest เลยนะ เราไปเก็บดอกไม้อย่างเดียวนะครับ พี่เอกรับรองแล้วว่าช้าสุดๆนะครับ นี่ ปั๊บ เราก็ไปดูนะครับว่า quest ที่เรารับเนี่ยเป็นดอกอะไรเนาะ อย่าง quest ของ เมื่อกี้ที่รับมานะครับ ก็จะเป็นดอกทิวลิปนะครับ สีนี้นั่นเอง พี่เอกได้ quest อะไรอีกแล้วไม่รู้เสร็จอีกอันหนึ่ง อ๋อ เป็น achievement นะครับ นี่ก็เก็บไปนะครับ ตอนนี้เห็นไหมแป๊บเดียวขึ้นมา 39 แล้วนะครับ จริงๆเกมนี้ก็ใช้เวลาเล่นไม่นานนะแต่ว่าถ้ายิ่งไปแบบด่านหลังๆก็จะยิ่งนานขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้พี่เอกก็ใช้เวลาเก็บอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับมีน้องมาช่วยด้วย ถ้าเราไปแบบด่านหลังๆเลยอ่ะมันก็น่าจะเก็บแบบหลายชั่วโมงอยู่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ายิ่งไปอ่ะจำนวนเปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะได้ quest เนี่ยครับมันก็จะน้อยลงเพราะว่าจะมีคนน่ะเข้ามาเล่นเยอะขึ้นด้วยแล้วก็แย่งกันเล่นด้วยนั่นเองนะครับ ที่สำคัญก็คือ เงินที่เราจะต้องใช้ในการปลดล็อกเนี่ยมันก็เยอะขึ้นนั่นเองนะครับเพราะนั้นก็เลยทำให้เราเนี่ยจะต้องเก็บ quest เยอะขึ้นนะครับ เก็บตังค์เยอะขึ้นนะมันก็เลยใช้เวลานานขึ้นนั่นเองสำหรับเกมสายฟาร์มนั่นเอง ตอนนี้พี่ก็ขอเก็บตัวทิวลิปไปก่อนนะครับเกือบครบแล้ว เอาไปขายก่อนเต็มเร็วมากเลย ฟ้าบนี่บินคล่องแล้วนะครับกลับมาตอนแรกบินไม่คล่อง น่าจะเหลืออีกกี่อันนะ2อันละมั้ง อ้าวได้แล้วครบแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเก็บอันนี้ด้วยเสียดาย ตอนนี้ก็เป็น40เคลมมากลายเป็น44นะครับเอ้ยมันก็ยังมี quest อื่นด้วยนี่เนาะ แต่เดี๋ยวไปรับ quest ก่อนนะครับ เอาที่ตัวนี้ละกันนะครับได้อีก 5.4K ก็น่า จะผ่านแล้วนะครับ เราได้ quest achievement ตรงนี้มาอีก 1.58 โอเค อันนี้ก็บินไปเก็บนะครับดอกไม้เหมือนเดิมเลยอันนี้พี่เอกต้องเก็บอะไรนะเก็บโลตัสนะครับ ก็เก็บไปนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จนะครับ แวบเป็นไงเริ่มซิ่งแล้วนะครับตอนนี้พึ่งซิ่ง นี่ก็ขอเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เอาละครับเงินครบเรียบร้อยได้เวลาบินออกไปหาอาหารที่แหล่งใหม่แล้วนะครับเมืองหนาวมันหนาวเกินไปเดี๋ยวพี่เอกจะขอไปเมืองร้อนบ้างดีกว่า เรียบร้อยไปกันดีกว่าฟิง โอ้ โอเอซิสนะครับจากเมืองหนาวนี่ มาทะเลทรายเฉยเลย ก็ไม่เชิงเป็นทะเลทรายนะมันเป็นโอเอซิสอ่ะ น้องๆคนไหนที่ไม่รู้จักโอเอซิสนะครับโอเอซิสก็คือแหล่งน้ำแค่แหล่งเดียวนะครับที่ตั้งอยู่ใจกลางทะเลทรายแล้วก็อยู่ห่างกันมากๆด้วยนะครับเป็นแหล่งที่อยู่ดีๆก็มีน้ำโผล่ขึ้นมาแม้จะน้อยนิดแต่ถือว่าเป็นสวรรค์สำหรับทุกคนที่เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจเลยทีเดียว แน่นอนละครับเพราะว่ามันร้อนนี่นะแต่ถ้าเราเข้ามาอยู่ในโอเอซิสอ่ะก็จะมีทั้งต้นไม้น้ำเผลอๆมีสัตว์ให้เราล่ากินด้วยนะครับเอ๊ะไปคนละเรื่องแล้ว โอเคเดี๋ยวพี่เอกขอดูตรงนี้ก่อนนะครับต่อไปเราจะใช้เงิน เท่าไหร่โอ้ ไม่ไหว โอ้ น่าจะอีกนานนะครับ งั้นเดี๋ยวพี่เอกขอทำ quest แล้วก็เก็บตรงนี้ไปก่อนเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะ เอาละพี่เอกคิดว่าเราน่าจะทำการแปลงร่างกันได้บ้างแล้วนะครับ เพราะว่าตังของพี่เอกพอมีเหลือแล้วเนาะ ลอง เอ้า พี่เอกได้ตัวนี้เหรอ ตัวอะไรอ่ะ ได้แค่บวก2เอง ก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ ตัวนี้รู้สึกจะแข็งแรงกว่าอีก แต่ว่าไม่เอาอะใช้ตัวนี้ละกัน เราได้ตัวใหม่มา อยากเปลี่ยนแปลงบ้าง มันก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ เป็นไงล่ะ โอ้โห แต่ของฟิงก็ยังสวยกว่าอยู่ดีนะครับ เป็น ผึ้งสีเขียวเรืองแสงนะครับ ดูแล้วเหมือนแมงทับแมงทอง <laughs> โอเค สำหรับวันนี้เพจก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เรากลับมาเล่นกันใหม่นะ สายฟาร์มเนี่ยมันต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องใช้เวลาในการเล่นเยอะ สำหรับใครที่เล่นอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เล่นผ่านไปถึงด่านสุดท้ายได้นะครับ วันนี้เพจกับท้องฟิงก็ต้องขอลาไปก่อน อ้อ ที่พี่ฝนไม่มาเพราะว่าพี่ฝนกำลังนั่งทำ อะไรนะ เพลงของเขาอะอาปีไซยาอยู่ โอเคพี่เอกไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เย้